ถังปั่นหมาดเครื่องซักผ้าไม่ทำงาน หรือถังปั่นแห้งไม่หมุน ให้ทำการถอดปลั๊ก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าออกให้หมดทุกตัว เอาสกรูออก แล้วเปิดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าออก โดยใช้ไขควงปากแบนดันขาล็อกฝาปิดด้านหลังเข้าเพื่อปลดล็อก หรือดันเข้าเพื่อให้ขาล็อกหลุดออกจากโครงขอบเครื่องซักผ้า เมื่อทำการปลดล็อกขาล็อกออกหมดทุกตัวแล้ว หมุนฝาปิดกระปุกน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าออก โดยการหมุนออกให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาฝาปิดและยางเปิดปิดน้ำทิ้งออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาปิดแผงควบคุม หรือฝาครอบลูกบิดด้านบนออกให้หมดทุกตัว เอาสกรูออก แล้วนำฝาครอบลูกบิดออก โดยทำการดันฝาครอบลูกบิดไปทางด้านขวาแล้วดึงออก เมื่อเปิดฝาครอบลูกบิด หรือแผงควบคุมออกแล้ว ให้ทำความสะอาดด้านในให้สะอาด โดยนำเศษต่างๆที่อยู่ด้านในออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น หยากไย่หรือสิ่งสกปรกต่างๆ เมื่อทำความสะอาดเสร็จ ทำการต่อสายไฟเส้นที่ขาด เมื่อต่อสายไฟเสร็จ ทำการปิดแผงควบคุมด้านบน หรือปิดฝาครอบลูกบิด โดยการปิด ให้นำฝาครอบลูกบิด ใส่ลงให้ลงล็อก โดยที่บริเวณฝาครอบจะมีเดือยอยู่ ให้นำเดือยใส่ลงในร่องเครื่องซักผ้าแล้วดันให้เข้าล็อก หรือดันไปทางด้านซ้ายมือ จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาครอบด้านบนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำความสะอาดยางปิดน้ำทิ้ง โดยทำการขัดเอาเศษดิน เศษโคลนที่ติดอยู่กับยางปิดน้ำทิ้งออกให้หมด รวมถึงที่กระบอกปิดน้ำทิ้ง เมื่อทำความสะอาดเสร็จ ใส่ยางปิดน้ำทิ้งเข้ากับกระบอกปิดน้ำทิ้ง แล้วหมุนฝาปิดกระปุกน้ำทิ้งเข้าให้แน่น โดยการหมุนเข้าให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อแน่นแล้วใส่ฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้า โดยใส่ให้เข้าล็อกที่ด้านล่าง และที่ด้านบน เมื่อใส่ด้านล่างและด้านบนเข้าล็อกแล้ว ทำการกดขาล็อกด้านข้างเข้าให้แน่นทุกตัว โดยการกดขาล็อกเข้า จะใช้มือกดเข้า หรือใช้ไขควงปากแบนช่วยทำการกดเข้าก็ได้ เมื่อกดขาล็อกเข้าจนหมดทุกตัวแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วทำการเสียบปลั๊ก จากนั้นก็สามารถทำการซักผ้า และทำการปั่นหมาดหรือปั่นแห้งได้เลย และสำหรับการปั่นหมาดหรือปั่นแห้ง ให้นำผ้าใส่ในถังปั่นแห้ง แล้วจัดผ้าให้เรียบเสมอกัน เพื่อไม่ให้ถังปั่นแห้งหรือถังปั่นหมาดสั่น และใส่แผ่นกดผ้าทุกครั้ง เพื่อไม่ให้ผ้ากระเด็นออกมาพันกับแกนมอเตอร์ด้านล่าง จากนั้นปิดฝาปิดชั้นกลางและฝาปิดชั้นนอก และเมื่อปั่นหมาดหรือปั่นแห้งผ้าเสร็จ ให้รอจนกว่าถังปั่นหมาดจะหยุดหมุน แล้วค่อยเปิดฝาปิดชั้นกลางขึ้น นำแผ่นกดผ้าออก จากนั้นก็สามารถนำผ้าออกตากได้เลย และเมื่อใช้งานเครื่องซักผ้าเสร็จ หรือเมื่อทำการซักผ้าเสร็จ ให้ทำการถอดปลั๊กออก และปล่อยน้ำออกจากเครื่องซักผ้าให้หมดทุกครั้ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ